เมื่อวานตอนช่วงบ่ายๆตำรวจบุกไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งบุกไปจับระดับผู้อำนวยการโรงเรียนประเด็นคือเรียกรับสินบนลองดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับเนี่ยนะฮะถึงห้องทำงานเลย
ถ้าวันนั้นผมไม่หลงผิด ชีวิตของผมคงไม่เป็นแบบนี้ และแล้ววันที่ผมรอคอยก็มาถึง เฮ้ย มีชื่อด้วยเว้ยทำได้เลยเว้ย โอ้ยชื่อแรกเลยอ่ะ เฮ้ยชื่อแรกเลย ฮัลโหลแม่ แม่คือผม สอบได้ที่หนึ่งแล้วครับแม่ผมสอบผู้บริหารได้ที่หนึ่งเลยครับ ผมทำตามความฝันของแม่ได้แล้วนะครับผมได้เป็นผู้บริหารแล้วครับ ครับครับ
เฮ้ยแกเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรจะบอก ลูกชายฉันสอบได้ผออันดับหนึ่งเลยนะแก โคตรจะเก่งเลย เร็วมาฟังเร็ว
ตั้งใจทำงานนะลูก เป็นคนดี เรากินเงินของประชาชน เราต้องรับใช้เขาให้เขาเป็นคนดีดูแลลูกหลานเขาตั้งใจทำงานนะลูกอย่าให้แม่ผิดหวัง
ครับแม่ขอบคุณครับ โหนี่ก็หลังใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ย อืม อื้อหือ ทำไงเนาะเงินก็ยังไม่พอ บ้านก็อยากได้นะ เชิญครับ
ขออนุญาตครับผอครับ
เอ้าโอ้โหเสียเอ
สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับเชิญนั่งนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับ
สวัสดีครับครับขอบคุณครับผอครับ
มีอะไรให้ผมรับใช้วันนี้
พอดีมีเรื่องมารบกวนท่านผอหน่อยลูกสาวครับ
ครับผม
จะมาเรียนที่โรงเรียนผอช่วยดูแลลูกสาวผมสักหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
ครับ
ได้เสียเอเดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับเดี๋ยว พี่เสียเอมานะ
ขอบพระคุณผอครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็ มีน้ำใจ
ครับ
มอบให้ นะครับท่านผอในส่วนที่ช่วยรบกวนดูแลลูกสาวผมหน่อยครับผอครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
ครับผอครับ
โอเคเดี๋ยวผม ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับสบายใจได้
ครับครับงั้นก็รบกวนผอด้วยผมขออนุญาต ลาเลยแล้วกันนะครับผอครับ
ได้ครับเดี๋ยวขอบคุณครับเต๋โอ้สามมาถึงที่เลย นะครับก็เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานะครับได้งบประมาณในการทำอาคารขึ้นมาใหม่หนึ่งหลังนะครับ เชิญครับผม
ขออนุญาตครับผอครับ
ครับเอาเสี่ยสวัสดีครับ มีอะไรครับผมวันนี้
ผมจะ มาหาผอขออนุญาตนะครับ
ครับ
อาคารเรียนที่ได้ใหม่ของ งบประมาณมาเนี่ยที่จะได้ใหม่ของโรงเรียนเนี่ย ผมอยากจะของานจากผอช่วยดูแลให้เป็นของผมได้ไหมครับผมก็ มีเอกสารแล้วก็ นะครับ ตัวที่จะ ให้ผอช่วยดูแลด้วยครับ
อย่างนี้ก็ โอเคงั้นผม เดี๋ยวผมดูแลให้ครับตรงนี้ผมให้เสีย
ครับขอบพระคุณมากครับผอครับขอบพระคุณนะครับรบกวนด้วยครับ
ได้ครับ
ครับงั้นผมขออนุญาตลา
ครับขอบคุณมากเลยครับเสียครับ
ครับ
ครับผม
เสียครับ เหล็กมันเส้นเล็กไปไหมครับจะได้คุณภาพครับ
เฮ้ยใช้ได้เพราะว่าทำไงเราก็ผ่านอยู่แล้วไปจัดการให้เรียบร้อย
ครับครับ
เฮ้ยแกตึกเนี้ยฉันเห็นสร้างนานแล้วไม่เสร็จสักที
นั่นดิทำไมเหล็กมันเส้นเล็กจังเลยอะ
ไม่กล้าใช้ตึกนี้เลยอะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเชิญท่านผอ.ไป โรงพักด้วยครับเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีการทุจริตนะครับ
ผมเหรอ
เชิญครับ
แต่ผมไม่ได้ทำเลยนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปคุยกับร้อยเวรที่โรงพักได้เลยครับ
โอเค
เมื่อวานตอนช่วงบ่ายๆตำรวจบุกไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งบุกไปจับระดับผู้อำนวยการโรงเรียนประเด็นคือเรียกรับสินบน
แม่ เดี๋ยวเราย้ายไปอยู่บ้านใหม่กันนะ
โอ้จริงเหรอลูกดีจริงๆเลย
ครับ ดีได้อยู่บ้านใหม่แล้วแม่จะได้สบายเนาะ
ทำไมแกทำแบบนี้
แม่ฟังผมก่อนนะคือผมเห็นว่าราคามันถูกแล้วมันก็ประหยัดไงแม่อีกอย่างนะ เขาก็ยืนยันกับผมว่ามันปลอดภัยส่วนไอ้งบที่มันเหลือเนี่ย ผมก็ต้องการเอาไอ้งบส่วนนี้เอามาใช้จ่ายในบ้านของเราผมอยากให้แม่สบายอ่ะ มันปลอดภัยแม่
ฉันสอนให้แกไปโกงกินเขาเหรออะไรที่ฉันสอนสิ่งดีทำไมแกไม่จำฉันผิดหวังในตัวแกมากเลยนะ
โอ้ คือ เสี่ยครับผมต้องขอโทษจริงนะเสี่ยเนาะก็เดี๋ยวยังไงให้เป็นไปตามระบบดีกว่านะครับ
มันน้อยไปหรือเปล่าครับผอ
ไม่ใช่ครับเสี่ย
เรากินเงินของประชาชนดูแลลูกหลานเขาตั้งใจทำงานนะลูกอย่าให้แม่ผิดหวัง
หากวันนั้นผมเลือกที่จะรับเงินมันคงกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมทุกสิ่งที่ผมพยายามทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แม่ภาคภูมิใจ มันคงหายไปกับตาเพราะการทุจริตเพียงครั้งเดียว